สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เขามารับชมช่องจ่าสายฟ้า ครับสำหรับมื้อนี้ครับจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับเช้าเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับจ่าสายฟ้าก็จะได้พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการอัปเดตราคาควายนะครับเนาะครับพี่น้องครับจ่าสายฟ้ามาหอนมาหอนหมองมอดบอนแล้วครับจ่าสายฟ้าก็บ่มีหยังมากมายครับก็จะได้พาพี่พาน้องครับไปย่างเบิ่งบรรยากาศเลยครับผมอ่ะไปเบิ่งตัวแรกเลยครับผม อันนี้คือที่มัน <coughs> เออ คือที่เบิ่งกันเพิ่นต่อราคากันอยู่เนาะครับเนาะ โอ้ จูงไปแล้วครับ เอา โต้ง มาเบิ่งตัวแรกครับห้อยโต้งครับห้อยโต้งครับ ห้อยโต้ง เอา พี่น้องมาเบิ่งตัวแรกเปิดหัว เปิดหัวครับห้อยโต้งเลย สาวน้อยวะ
นะครับ
สาวน้อยลูกพ่อไดน้อนี่
ลูกสายกลม
สายกลมเนาะครับเนาะ จักปีจักเดือนละห้อยโต้งนี่
สิบเดือนสิบเดือน
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเนาะ
นะครับ
สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อกล้วยตัวนี้เด้อ ครับนี่ เปิดไปที่ราคาไหน
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันบาทเด้อพี่น้อง นี่ครับ สวยงามหอยตรง เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับหอยตรงนะครับเนาะโศกชั่วเข้าอ่าครับผมมันมันครับหอย
แต่พ่อเนี่ยมักแต่กลัวควายมันไม่โต
เอามาเบิ่ง อีกตัวครับแม่ลูก เอา เอาพันยางไปแล้วก็ละ
สอนมักแล้ว
เอาเอาทางนี้ก่อน แม่ลูกบ่
แม่ลูก
แม่ลูกใส่ตัวลูกเพิ่น นี่เนาะ แม่ลูกลูกแม่เด้อเอา
เอาพี่น้องเพราะมันเล่นโกนบาทที่เจ้า
แม่ลูกลูกแม่ลูกพ่อใดครับนี่ตัวลูกเพิ่น ลูกคุ้มฝูงเด้อพี่น้องเด้อจักปีจักเดือนครับตัวลูกเพิ่น
ลูกมันแปดเดือนกว่า
แปดค่อยน้อยแปดเดือนเด้อพี่น้องตัวแม่ อ่า อ่านี่แม่เพิ่นนี่ได้ลูกแม่ตัวแล้ว
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
แม่ผสมไปแล้วครับ
ผสมไปแล้วผสมพอได้ไหมครับ โคมโตแต่ว่าท่านประกันเนาะ สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกเด้อพี่น้องสำหรับกล้วยแม่ลูกลูกแม่แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้เปิดไว้ที่ราคาไหน เปิดไว้ที่สี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเอาฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องเขาในบาทเนี่ย ศูนย์เก้าแปด แปดสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าครับห้อยยงหน้าโพคือเก่านะครับราคายังต่อรองได้เนาะ ครับผมมันครับ
ต้องใหม่เลยครับ
ครับอ่ามันมันครับห้อยยงครับ
อ้วน
มาเบิ่ง งามๆอีกตัวข้างกัน
ซื้อน้ำ
อ่าสวัสดีครับ
เร็วเร็ว
เหลือตัวเดียวนี่บ่
บัวครับสามตัวครับ
อ๋อไอ้แม่ท้องปะ
ท้องสองเดือนครับ
ท้องสองเดือน ผสมพ่อได้ไหม
ท้องกินโตจูเนียร์ครับ
ทองตีนโตจูเนียร์ได้ลูกไหมอีกตัวแล้ว
ตัวหนึงครับ
ตัวหนึ่งตัวสองในท้องเนาะสูงอยู่ตัวไหนครับ
สูงร้อยสามสิบแปด
ร้อย
สามแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเบิ่งกล้วย ท้องตัวนี้สูงอยู่ร้อยสามสิบแปดครับ นี่ ครับ สูงอยู่ร้อยสามสิบแปด เปิดไปที่ราคาไหน
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม อ่าเปิดไปที่ราคาพอฟังเสียสี่สิบสามเด้อล่ะราคาต่อรองได้อยู่เนาะอ่าฝากเบอร์โทรไปพี่น้องเขาเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
สามศูนย์เจ็ดสอง
โอ้ย
สามศูนย์
เจ็ดสอง
เจ็ดสองครับผมมันมันครับเอาไปใส่อีกแล้วนี่
ครับแม่ลูกคู่คุณครับ
ผมมีคนเฝ้าอยู่ป่ะ
ลายเสือขาวๆนะครับ
อ๋อครับครับ เอา เอามาเบิ่งแม่ลูกอีกครับไปเรื่อย ครับแม่ลูกเนาะโอ้ลูกเพิ่นแม่ต้นซ่อนเด้อ ครับแม่ลูกลูกเถิกเบิ่งลูกเพิ่นก่อนเลยครับนี่ลูกพ่อใดครับ ลูกสร้างอุดรใบหลอดมีเนาะ ลูกสร้างเบิ่งลูกเพิ่นก่อนนะครับ แม่ได้ลูกไหมโตแล้วครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกในในท้องบ่มีอีกเนาะบ่ทันสม สูงอยู่ไหนครับตัวแม่เพิ่น ร้อยสามสิบเจ็ดครับแม่ลูก แม่ลูกลูกเถือกลูกสากลูกดอนเด้อพี่น้องสูงร้อยสามสิบเจ็ดเปิดไว้ที่ราคาไหน เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่สามหมื่นเจ็ดเด้ออาฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องเขานะครับ ศูนย์แปดแปด
ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
สี่สามเก้าเจ็ด
สี่สามเก้าเจ็ดนาะครับเด้อพี่น้องกิงกังกันเข้ามาได้ราคายังต่อรองได้อีกเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมมันมาครับ พี่น้องเอ้ยมือนี่ งัวค่อย
บ้าน
เอาถ่ายอยู่ทั้งนี่นะ สวัสดีครับ แม่สาวน้อย จักปีจักเดือนครับ สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่ อ่าลูกพ่อใดครับ ลูกบ้านบ้านเฮาเนาะครับเนาะ สายควายงามบ้านบ้านเฮาเปิดไว้ที่ราคาไหน หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับอ่าฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องเขาเนี่ย ศูนย์เก้าสาม ฮะ หกหกแปด
เก้าหนึ่งหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งหนึ่งสามครับผมมันมันครับ เอา เอา ต่อราคากันอยู่บ่ครับ
อ๋อครับโอ้ยเจ้าของนี่ละวัด
อ๋อวัดกันได้เท่าใดล่ะสูงเท่าใด
ร้อยสี่สิบปลายครับร้อยสี่
ร้อยสี่สิบปลายแม่ลูกลูกแม่หรือลูก
ลูกผูลูกผู
ลูกผู้นะครับเนาะ
ตัวมันอ้างนี่ดี
ครับอ่าตัวลูกเพิ่นเด้อลูกพ่อใดครับ
บ่บ่บ่ฮู้เลยครับ
โอ้ซื้อมาเหรอ
ซื้อมาแล้วครับซื้อมานำเพิ่น
แม่เพิ่นได้ลูกแม่ตัวแล้ว
ลูกสองตัวสามตัว
ตัวตัวตัวนี้ตัวสามเนาะ
ตัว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 สิไปตัวสาม
ตัวสี่ไปตัวสามเนาะ
ตัวนี้ตัวสอง
ตัวนี้ตัวสอง นี่เด้อพี่น้องเด้อ สูง
อ้างดี
ครับอ่างครับเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
แล้วไปสามเจ็ดเลยครับ
เปิดไว้ที่สามสิบเจ็ดนะพี่น้องนี่ครับ เบิ่ง
สูงร้อยสี่เอ็ด
ครับสูงร้อยสี่สิบเอ็ดเปิดไว้ที่ร้อยสามสิบเจ็ด อ่าอีกครั้งเปิดไว้ที่
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ดพันครับอาฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องเขาเนี่ยบาทนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เก้าสามห้าศูนย์
เก้าสามห้าศูนย์ครับพี่น้องจากทางไหนเนาะ
จากร้อยเอ็ดนะครับหอยเกี้ยน
มาเขียนหน่อยเอ็ดเฮาเนาะครับเนาะ
ผม
อ่าครับผมมันมันครับ อันนี้ห้องผู้ใดเนาะ
ของ เดี๋ยวก่อน
ยาง เลาะ ไปทางไหน โอ้ อ้อได้ขายเราอีพ่อมื้อนี่
โอ้ยได้ขายกับพ่อปานนั้นล่ะลูก
<laughs>
บางคนเรามาขายหลาย
ครับคนมาขายหลายก็คนซื้อเนาะ
เออ น้ำก็ซื้อบ่หลาย
อ่า
คนไทยก็ซื้อหน่อยลง
อ๋อ เออ เออเอาแม่ลูกบ่ดิ
แม่ลูก
แม่ลูก
เก้าพัน
แม่ลูกลูกแม่หรือ ลูกเถิก
ลูกลูก
ลูกผู้เนาะ
แม่
ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบ
นี่ครับแม่สูงร้อยสี่สิบครับ
แม่นหัวหัวพอเสียงเลยพุ่น
เออ
เออ
<laughs> เปิดไปราคาไหนก็แม่ลูกนี่
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเอาฝากเบอร์โทรไปพี่น้องเขาเนี่ยบาท
แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
พอเสียงเทวดาสนามครับ
ครับครับผมมันมันครับพี่พ่อ
ครับ
เอาสวัสดีครับได้ขายกันหรือเปล่าพ่อ
ยังครับ
โอ้ได้แม่ตัวมือนี่
สาม
สามตัวตัวนี้เปิดไปที่ราคาไหน
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่เนาะ เป็นกล้วยเถือกเด้อ พี่น้องตัวนี้สามหมื่นสี่อันสองตัวนี้เด้
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองตัวนี้เด้
กูนี่ก็เจ้าให้ เก้าเจ็ดห้าร้อยเดี๋ยวเก้าพัน
อ๋อ
เศร้าเก้า
ครับเอา เอาฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองห้าเจ็ดเจ็ด
สองห้าเจ็ดเจ็ด
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปดครับ
เลขออกงานสี่เก้าแปด
อ่าครับผมมันมันได้พอเด้อ
ครับ
โอ้ยงัวดำเขาแดงมันจัง
เอา
ถามเงินก่อนเขาได้เงินอยู่ดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับได้มาสองตัวอยู่พ่อแม่ลูกกันบ่นี่
บอยบอย
อ๋อ ตัวแรกนี่เปิดไว้ราคาไหน
เก้าขวบ
เก้ากว่า ครับตัวสองเนี่ย สองหมื่นพันเด้อพี่น้อง เอา งัวควายหน่อยเมื่อนี่ ไอไอ เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องกันแน่พ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าห้าหนึ่งศูนย์
ห้าสี่สามแปด
ห้าสามแปดครับมันหมาได้พอเด้อ มาเบิ่ง แม่สาว แม่ท้องแม่ท้อง ครับ สวัสดีครับแม่ท้องเนาะ แม่ท้องปะ
อ่าท้องเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนท้องพ่อไหนครับ
สร้างอุดร
ท้องสร้างอุดรใบหลอดมีเนาะ ครับมีเอกสารครบเด้อท้องเจ็ดเดือนแม่ได้ลูกไหมตัวแล้วครับ
แม่ได้ลูกสี่ตัว
สี่ตัวแล้ว
ได้แต่ตัวแม่
ได้ตัวตัวแม่พร้อม ตัวสี่ได้ท้องนี่บ่หรือว่าหาไป สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยร้อยสามแปดร้อยสามสิบเก้าเด้อ ครับ นี่พี่น้อง ร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าลูกสี่ตัวแล้ว เปิดไปที่ราคาไหนครับ
สี่สิบห้าจ้ะ
เปิดไปที่ราคาสี่สิบห้าซื้อหนึ่งได้สองแน่นอน ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องเขาเนี่ย
แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง ห้าหกสองหกครับผมมันมันครับ สวัสดีครับพี่พ่อ
ครับสวัสดีครับ
ได้ไหมตัวน้องมือนี่
ไปมาตัวนี้ตัวเดียวนี่ละ
ตัวเดียว
มาสีหลามา
เป็นสายดอนดอนสายเผือกเนาะ พี่น้องเนาะเวียดนามเพราะว่าท่านได้ซื้อเอาเนาะ
จอดากมาได้พอ
<laughs> ครับอ่าเป็นสายดอนครับ จักปีจักเดือนครับนี่
ปีแปดเดือน
ปีแปดเดือน สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามหานี่ละ
ร้อยสามสิบห้าครับเนาะ ครับแม่สาวน้อย ครับลูกพ่อไหนครับ
ลูกกับแก้วผ้า
ลูกแก้วฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่ พ่อเปิดไปที่ราคาไหนครับ
เปิดไปสองเจ็ดห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้องครับราคางามๆกำลังพอดีเนาะ ครับ อ่าฝากเบอร์โทรไปพี่น้องเขาเนี่ยครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
แปดสี่สองเก้า
แปดสี่สองเก้า
พอท้องสาจังหัน
ครับพ่อทองสาจังหารจากพี่น้องเมืองลอยเอ็ดเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าครับผมมันมาครับพี่พ่อ อ๋อสวัสดีพ่อ ครับเธอหน่อยเธอหน่อยเนาะ เธอเจอหน่อยสายบ้านเฮา อ่า สูงอยู่ไหนครับพ่อตัวนี้ ร้อยยี่สิบพ่อเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ หมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับเด้อพี่พ่อศักดิ์ฟ้าปีเฮาเปิดไว้ที่หมื่นสี่พันห้าร้อยอ้าวฝากเบอร์โทรมานี้พ่อ ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์สอง ห้าเจ็ดสามสอง ห้าเจ็ดสองสองครับผมพ่อศักดิ์ว่าปีราคาต่อรองได้อยู่เนาะ ครับผมมันมาครับพี่พ่อ กล้วยขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเนาะ อ่า เอาพี่น้อง งางเบิ่งครับ อีก สวัสดีครับ ครับแม่สาวน้อย จักปีจักเดือนแล้วครับกล้วยตัวนี้
ก็ปีที่บ่
ลูกพ่อไหนครับเดี๋ยวซื้อไป
บ่บ่ได้นะครับคนน้ำบ้าน
กล้วยบานๆเฮาสายบานๆได้อพี่น้องเด้อ
ดูดี
แต่ว่าดูดีอยู่สายบานๆก็ถือว่าดูดีครับนี่ครับ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับพี่พ่อ
ก็ห้าพันห้าครับหมื่น
ฮะ
หมื่นห้าพันห้า
เปิดไว้ที่ราคาหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ ราคายังนี่นะนั่งต่อร้อยได้อีกนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่าพี่น้องนี่เด้อยังต่อรองได้อีกอยู่ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับคุณพ่อ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง
เก้าสองแปดสอง
เก้าสองแปดสองครับพี่น้องจากไทยข้างไหนเนาะ
ครับ จากละเอ็ดนะครับ
พี่น้องจากเมืองร้อยเอ็ดเนาะเนาะ
ครับผม
อ่าครับผมมันมาครับ เอามาเบิ่งน้ำสวัสดีครับขายหรอบ่ <laughs> มาขายควายเทื่อแรกบ่ <laughs> ได้มากตัวครับนี่
เราตกใจเลยอย่าบอกแห้งไปว่าไปยืนโซ่นะบักลายเจ้าของ
ขายทั้งคุณแล้ว ฮะ ได้มาตัวเดียวนี่บ่ขายจักบาทบอกละ
เก้าสิบกว่านี่แหละครับ
เก้าสิบกว่าเอานี่แหละครับขายเทื่อแรกเด้อพี่น้องเด้อเอานี่เก้าสิบกว่ามาสั่นเอาเก้าพันกว่าเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยอาจจะมีพี่น้องก็สนใจ เบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
แปดเก้าเก้าหก
แปดเก้าเก้าหกเนาะอ่าอ่ามัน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 ครับเอามาเจอนายห้อยไม่นะพี่น้องเด้อเอายางบเลาะเบิ่งทางพี่อีกนะถ้ามีกล้วยไทยอีกเนาะเอานี่อยู่อีกเอาสิพาพี่น้องไปเบิ่งกล้วยงามอีกชุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับโอ้ยแดดเนี่ยยักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันสวยแล้วเออมาเบิ่งกล้วยงามกับห้อยเจ้า
ขายแล้วครับ
ขายแล้วบ่
ครับผม
ตัวนี้บ่ขายแล้ว
ครับขายของ
ทั้งเบิดนี่ขายเบิดแล้ว
ครับของเพื่อน
โอ้โอ้ยหมูขายแล้วขายไปเท่าไหร่หมูนี่คู่นี่สามหมื่นกว่าบาทโอ้งามงามชุดนี้เนี่ยเพิ่นขายกันหรอบ่เพิ่นต่อบ่มาเพิ่นเพิ่นขายกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่กล้วยนี่ชุดนี้สามหมื่นนี่ครับเพิ่นขายกันไปแล้วครับ มาบริไทยครับตัวนี้คือขายไปแล้วครับสามหมื่นเออเออเอาตัวนี้ต่อราคากันอยู่โอ้ตะลูกคนไหมงามงามอยู่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปกล้วยงามนะครับเนาะมื้อนี้ครับจ่าสายฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับเนาะบรรยากาศมื้อนี้กล้วยกับเขาหน่อยแต่ว่ากับพ่อได้ทายอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องมันจะทายง่ายครับอ่ะสำหรับคลิปกล้วยตลาดบ้านหันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ่าสายฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ